อะไรยาย ใครจะเรียนพิเศษ
ก็ถ้าไม่เรียนพิเศษ คนอย่างแกจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ยังไง
โอ้ยแล้วก็มีแต่เงินไอเงินอุ้มเนี่ย
ยายก็ดีนะเนี่ย
ดูซิยายไม่เก็บไว้เอาไว้ใช้ส่วนตัวหรือว่าไปหาหมอหาหมอบ้างเหรอ
เรื่องของผู้ใหญ่ เด็กไม่ต้องยุ่ง ไอ้เด็กคนนี้มันน่ารำคาญจริงๆ
เอานั่นไง เห็นไหมพูดที่ไม่ทันขาดคำเลย
ยายก็อยากให้หลานได้ดีทุกคน อืม ก็ยังเด็กอยู่อะเนาะทำได้แค่นี้แหละในการ ในการแบ่งเบาเออ